ก็วิธีตัดรองทรงกลางนะง่ายๆนะ ก็คือเราจะใช้อะไร เราจะใช้
ปัตเตอร์เลียน
กำหนด กรอบทรงอะ ประมาณไม่เกินจุดขมับนะ
ค่ะ
พี่ก็ใช้รองฟันเบอร์
เบอร์หนึ่ง
หนึ่งก็คือถ้าผมลูกค้าบางอย่างเงี้ยสั้นอย่างเงี้ยให้นึกถึงรองฟันจะง่ายก็พี่ก็เปิดเครื่องสิคะ
ค่ะ
ก็ตวัดขึ้นมาเลยเนี่ย รองทรงกลางท่องไว้รองทรงกลาง
รองทรงกลาง
พอถึงถ้าไถตั้งแต่จรใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไปถึงขมับ
ไปถึงขมับ
บริเวณจุดขมับก็ตวัดขึ้น
ตวัดขึ้น
อ่ะลุยเลย
ค่ะ
ตัดลักษณะเหมือนกับรองทรงต่ำ
ค่ะ
วิธีการตัดตัดเลย ดี พับหูไปข้างหน้า แล้วก็ตัดตวัดขึ้นไป ตวัดขึ้น โอเคไหมตวัดแบบง่าย
ค่ะ
อ่ะไป ทีนี้ความทุยก็ทุยระดับไหน
ระดับกลางหู
กลางหูนะตวัดขึ้นไปก็ไถตั้งแต่ตีนผมอะ ไถทอยขึ้นมาใช่ไหมเชิดขึ้น
อืม
พอถึงกลางใบหูก็ตวัดขึ้นเนี่ย
โอ
โอเคไหม
ค่ะ
ตวัดขึ้นไปเลย ดี ตรงนี้มันเป็นหลุมใช่ไหม เราก็ใช้มุมด้านซ้าย
ชิมด้านซ้าย
ไถขึ้น
ไถขึ้น
หรือใช้มุมด้านขวา
ไถขึ้น
ไถขึ้นเอามุมด้านขวาหรือด้านซ้ายเข้าไปไถ
ค่ะ
ถ้าไถตรงๆเนี่ยมันค่อมไหมมันเป็นหลุมมันเป็นแอ่ง
มันคล่อมมันก็จะเป็นหลุม
ใช่เพราะฉะนั้นต้องใช้ซ้ายใช้ขวา ดีนั่นแหละดี ดี เราก็จะได้กรอบทรงนะ เราจะได้ความสูงของกรอบทรงไหมรองทรงกลาง
ค่ะ
ก็วิ่งมาเป็นรูปตัวยูนะ
อือหือ
ง่ายๆด้านซ้ายก็ไถเหมือนกับด้านขวานั่นแหละ ไถตั้งแต่ท้ายทอยขึ้นไปแล้วก็เชิดขึ้นพอถึงกลางใบหูแล้วก็เชิดอัตโนมัติเลย
อือหือ
หรือว่า automatic cut พับหูลง ตวัดขึ้น ต่ำไป ขึ้นไปเลย พับหูลง ตวัดขึ้น โอเคไหมกรอบทรงก็จะวิ่งขึ้นมา
ค่ะ
วิ่งขึ้นไปหาอะไร ขมับ
ขมับ
ไถขึ้นไปอีกไถขึ้นไป ขมับใช่ไหม ประมาณเท่าไหร่ประมาณตั้ง1 นิ้วเนี่ยเดี๋ยวก็ไปชะโงกดูดิซ้ายขวาเท่ากันไหมชะโงกข้างหน้าน่ะ ไปชะโงกนู่นไปยืนอยู่นะมองมา ความสูงซ้ายขวาเท่ากันไหม
โอเค
เท่าหรือยัง
เท่าค่ะ
เท่าแล้วนะ
ค่ะ
อ่ะคือไถกลับมาอีกรอบนึงนะเหมือนเดิมเมื่อกี้เนี่ย ไถแบบเดิมอ่ะตัดสินใจเอง ดี ตัดสินใจเองไปเลย นั่นแหละวิธีการไถเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไถตวัดพับหูลง ไถ นั่นแหละ นี่ก็ไถขึ้นไป ก็ขึ้น ดี นั่นแหละ นั่นแหละดี
โอ้
ถอยเลี้ยวอะไรถอยเลี้ยวซ้าย
ขอโทษค่ะ เลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้าย ตรงตรงตวัดขึ้น แล้วก็เลี้ยวอะไร
ขวา
อ่ะ ไปอีกรอบนึงกลับไปอีกรอบนึง ดี ไป ถอยพับหูลง ซ้อมไว้ตวัดขึ้น ความสูงประมาณตั้ง1 นิ้วนะ ดี ดี นั่นแหละ ดี เราขึ้นทรงให้มันได้รูปได้ทรงให้มันได้กรอบทรงก่อนไง
ค่ะ
แล้วมันจะง่าย ทีนี้เราก็ ใช้อะไร เดี๋ยวจะใช้หวีใหญ่ในการเก็บขอบนะ
ค่ะ
ลบขอบลบเหลี่ยม เราลองฟันออก เห็นไหมเนี่ยเห็นขอบไหมเนี่ย
ค่ะ
ที่มันจะต้องเก็บด้วยหวีนะ ลองฟันมันหมดหน้าที่อยู่แค่นี้
อือฮึ
แต่ก็ยังดีที่เรายังได้ใช้ใช่ไหม
ค่ะ
มันทำให้เราง่าย ถ้าเราจะตัดแบบโบราณอ่ะมันต้องขึ้นทรงแบบ ขึ้นทรงด้วยหวีเล็ก ตอนทรงกลางนะเนี่ย ถ่ายเป็นรูปพัดใช่ไหมอย่าง
ค่ะ
เงี้ย สมัยนี้มันช้าไง
อือฮึ
มันต้องการความเร็วด่วนๆนะถ้าด่วนๆก็ต้องนี่เลย ใช้หวีใหญ่ ส่วนที่เป็นด้านถี่นะพี่ ดู ลอยๆปาดเอาเลยเนี่ย ลอยๆแล้วปาดเลยเนี่ยปาดลบเหลี่ยมออกไป นะ ปกติเราต้องแนบยกลอยใช่ไหม
แนบยกลอย
แต่ที่เราตัดไอ้เรื่องแนบยกออกให้เราลอยปาดเลย
ค่ะ ลอยหวีเลย
ลอยหวีเลยหรือเราจะตั้งหวีขึ้นไปแล้วจวดอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ
1 2 3 4พลิกหวีกลับ1 2 3พลิกหวีกลับ1 2 3 4พลิกหวีกลับ
สร้างความกลืนใช่ไหม
แค่เนี้ย ทำมันกลืนลบเหลี่ยมลบขอบ
ค่ะ
เอาเปิดเครื่องสิครับพี่น้อง เปิดเครื่องดี ดีได้ดูกระจกแป๊บนึง ดูได้ว่าเหลี่ยมมันหายไหมตรงเนี้ยมันยังไม่หายใช่ไหม
ยัง ใช่ค่ะ
พี่ก็นอนหวีนอนหวี ลอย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 ออกนิดเดียวนั่นแหละปาดออก ดี แอบดูกระจกแป๊บนึง ตัวนี้มันดีดใช่ไหมตรงเนี้ยดีดแล้วพี่ก็เกาคว่ำเหมือนเลี่ยนเกา
ใช่ค่ะใช่
คว่ำเหมือนเลี่ยนแล้วเกาเลย ดี ดีนิดเดียวนิดเดียว นิดนึง ตัวนี้ถ้ามันดีดๆนิดนึงถ้าโอกาสเกาโอกาส มันจะพลาดมีสูงแล้วก็อะไรนอนหวี
ค่ะ
นอนหวีแล้วก็ปัดนิดเดียวนิดเดียวใช่ไหม
ใช่
ลดความเสี่ยง
ลดความผิดพลาด
แอบดูกระจก สวยยัง
โอเค
มาต่อเลยพี่ก็ทำแบบนี้รอบศีรษะ
ค่ะ
ลอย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 ประมาณ นิดเดียว เชื่อมไง เชื่อมระหว่างผมข้างบนกับข้างล่างเข้าหากัน โดยเฉพาะช่วงข้อต่อ
ตรงที่เป็นรอยเหลี่ยม
ใช่ข้อต่อ
ลบรอยเหลี่ยมนะคะ
ลบเหลี่ยมลบขอบเราตัดให้มันกลืนอ่ะพี่
ค่ะ
เราทำนวลแล้วใช่ไหมนวลแล้วก็กลืนไง
ค่ะ
มันมีแค่นวลกับกลืนนะทรงเนี้ยลองทรงกลางไถแบบ
นวลกับกลืน
นวลกลืน ไม่ขาวนะไม่มีขาวไม่มีเฟด ตัดแบบธรรมชาติอ่ะพี่ นี่ก็นักเรียนช่างยุ้ยยะลานะครับที่อนุญาตถ่ายคลิปวิดีโอขอบคุณมากๆขอให้ช่างยุ้ยยะลาและช่างออมนนทบุรี ลูกแม่กุหลาบ จ๊ะเอ๋จ๊ะเอ๋ <laughs> ยิ้มยิ้ม ตัดผม เก่งวันเก่งคืนนะ คุณเขากำลังตัดเรียนตัดผมทรง
ขอบพระคุณค่ะ
modern lock นะ นี่ก็ ช่างยุ้ยก็วันนี้เมื่อเช้าตัดไปหัวหนึ่งใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ทรงอะไรครับ
รองทรงสูงค่ะเมื่อเช้า
อ๋อแล้ววันนี้ก็ได้ตัดรองทรงอะไรทีแรก
รองทรงต่ำ
แล้วก็รองทรง
ตอนนี้รองทรงกลางค่ะ
แล้วเดี๋ยวไปต่อรองทรงสูงอีกนะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็อาจจะจบด้วยทรงนักเรียน
ทรงนักเรียนค่ะ
ซ้อมเราซ้อมอยู่แค่นี้แหละซ้อมอยู่แค่ทรงมาตรฐานนี่แหละ
ได้ค่ะ
ลองทรงต่ำลองทรงกลางลองทรงสูงทรงนักเรียนแล้วไปตัด fast fade เราซ้อมให้มัน เข้าเส้นหน่อยเพราะว่าตัดเรียนน้อยนะครับเพราะว่าช่างยุ้ยเนี่ย กับช่างออมเขาเรียนแค่วันเสาร์วันเดียวนะ คนมีงานทำมันจะเป็นอย่างนี้แหละ แล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเป็นกำลังใจให้ลูกศิษย์ช่างใหญ่ด้วยนะครับ คนนี้ก็เริ่มดังแล้วเนี่ยคนนี้เริ่มดังแล้วมีคนไปเล่นฟิตเนสเขาทักมาแล้วว่าใช่ช่างตัดผมที่ไปเรียนกับช่างใหญ่หรือเปล่าใช่นี่แหละเนี่ยชื่อเขาชื่อช่างออม
ไม่ใช่ค่ะคนหน้าเหมือน
คนหน้าเหมือน ชื่อจริงเขาชื่อสมกมลใช่ไหม สมตระกูลอะไรจำไม่ได้เขาอยู่ใน On Hair 24 ด้วยนะแอป On Hair 24 นะเข้าไปดูหน้าเขาได้เขาพร้อมที่จะเป็นช่างมืออาชีพเพื่อจะรับงานแบบอิสระนะครับ On Hair 24 ตัดผม ที่บ้านตัดผมตามบ้านก็จะเปิดตัวไวๆนี่แหละ ฝากกดไลค์แชร์ด้วยครับสวัสดีครับบ๊ายบายเดี๋ยวจะเรียนก็คุยต่อมาแล้วกัน
แล้วก็ตัดต่อใหม่ เหมือนกันเลย